อืมเนยอย่างเงี้ยเลย ชอบมากเลยอะขวดอะขอกลับบ้าน ไม่กินและสวย <laughs> โอ้ยโอป้า ดีมากๆ ดีโพด ตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่สยามไม่ได้มาเดินนานมากอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมตั้งแต่แบบมีโควิดปิดไปแล้วล่าสุดครับมีร้านเพิ่งมาเปิดใหม่ฮะชื่อ Miltoasthouse อยู่ข้างหน้านี้นะฮะ เราเห็นคอนเทนต์นี้นะฮะมาจากนัทอภิวิชครับจำได้ไหมว่าเขาคือใครครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Channel eatguide นะฮะตอนนี้บอลอยู่ที่ร้าน Miltoasthouse นะครับผมเป็นร้านคาเฟ่ขนมปังจากเกาหลียิงตรงสู่ไทยครับเพิ่งมาเปิดใหม่ที่สยามสแควร์ซอยสามครับบรรยากาศของร้านเขาเนี่ยนะฮะก็จะดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีหน่อยมินิมอลมินิมอลออกโทนแบบสีขนมปังเหมือนเสื้อเราเลยฮะวันนี้เรา cover มาเป็นขนมปังนะฮะขนมปังก้อนนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เกดเจ้าของร้านนะฮะสวัสดีครับพี่เกดแล้วก็ยินดีด้วยครับสำหรับร้านใหม่ของพี่เกดครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอุตส่าห์มา <laughs> แล้ว
ครับผม ครับอยากอยากทราบนิดนึงครับพี่เกดว่าทำไมถึงแบบมาเปิดร้านนี้แล้วร้านนี้แบบเขาบอกว่าอยู่ที่โซล
ค่ะเกดไปแบบโซลค่อนข้างบ่อยแล้วก็เลยไปเจอคาเฟ่นี้เข้าเชื่อไหมน้องวอนเกดเจอปุ๊บอะคือเกดเห็นแค่โลโก้ปุ๊บเกดบอกหืม
ปังแน่ๆ
ร้านนี้ต้องต้องต้องใช่แค่แค่โลโก้อะปังแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองเข้าไปกินดูเฮ้ยแบบรสชาติใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ว่ายังไงเวลาที่เกดซื้อแฟรนไชส์ร้านไหนมาก็ตามอะค่ะยังไงเกดต้องเอามา localize เหมือนปรับรสชาติให้เหมาะกับถูกปากกับคนไทยมากขึ้นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม ครับแล้วอย่างแบบการออกแบบร้านการตกแต่งร้านอะไรเงี้ยครับมันคล้ายคลึงกับเกาหลีเลยไหมฮะ
เกาหลีเป็นคนช่วยในการแบบ
อืม
คิดแล้วก็ออกแบบให้เราเพื่อปรับให้เหมาะกับแบบ space ที่นี่
มัน มันมันจะออก feel แบบ warm warm cozy อะไรอย่างเงี้ยเนาะอบอุ่นอบอุ่น
ใช่ homey cozy อะไรอย่างเงี้ยเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นใช่เพราะว่าต้องบอกว่า
อืมเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใช่
founder ของของร้านเนี้ยค่ะที่เกาหลีอะเป็นโอป้าสามคน
อืม
จะบอกว่าหล่อมาก
หล่อมากด้วยโอป้าสามคนหล่อมากนะ
นี่จริงๆถ้าเกิด ถ้าไม่ติดโควิดอ่ะเขาบินมาแล้ว
ให้พี่เกดไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าเราอยากชิมแล้วโอเคขอบคุณพี่เกดมากครับครับ
ได้แล้วขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเมนูของเขาเนี่ยฮะก็จะมีนี่เลยเป็น brioche นะครับผมเป็น signature ของเขาเลยเป็นขนมปังนึ่งครับซึ่งรสชาติที่เขาในคอมเมนต์เนี่ยเป็น plain ก็คือรสธรรมดากับอันนี้ครับผมเป็นไส้แฮมข้าวโพดครับน่ากินมากเลยและอีกอันที่แบบทางร้านเขา recommend เลยคืออันนี้ครับเป็นซูเฟล่ครับผม ซูเฟลเฟรนช์โทสต์นี่เดี๋ยวเรามาสั่งกันเดี๋ยวแล้วเมนูเขาเยอะมากเลยนะเนี่ยหุ้ยอันนี้แปลกดีอ่ะเป็นชีสมูสเกาลัดนะทุกคนดูดิแล้วก็มีพวกน้ำนะซึ่งที่ดังๆของเขาเลยก็คือเป็นนมกล้วยที่เขา recommend มาแล้วก็มีพวกชากาแฟต่างๆนานา นมเกาลัดอีกอุ้ยน่ากินนมเขาน่าจะดัง เดี๋ยวเราตัดภาพกลับมาเจอกับเมนูของเราดีกว่าครับ ปิ้งปิ้ง ตัวซูเฟล่เฟรนช์โทสต์ของเรานะครับมาแล้วครับ สองอย่างเลย ซูเฟล่เฟรนช์โทสต์นะครับ with ไอศครีมวานิลาครับผม ส่วนอีกอันนะฮะจะเป็น butter toast นะครับผมความแตกต่างก็คือจะมีเนยอยู่ข้างในนะฮะนี่เห็นไหมมันไหลออกมา น่ากินมาก portion มันดีมากเลยอ่ะมันแบบ เล็กพอดีคำไม่ได้ใหญ่เกินไปอ่ะ อืม หั่นแล้วรู้เลยว่าข้างในมันฟูมาก เดี๋ยวขอชิมแบบไม่มีไอติมก่อน มันนุ่มมาก มันไม่ใช่ฮัน <laughs> มันไม่ใช่ honey toast แบบทั่วไปที่กินอ่ะ มันมีความพิเศษคือ เนื้อข้างในมันนุ่มมากๆ ข้างนอกมันจะกรอบๆไม่ไหม้ burn ๆนิดนึง เดี๋ยวเรากินแบบ จัดเต็มเราก็จะตัดนะครับ ดี มากๆจริงๆ แนะนำมากๆ ดีดีแบบดีโพดอืม ขนมปังคอแห้งนะครับผม นี่เลย บอกอันนี้ recommend เลยเป็น ชาเลมอนมัสแคตนะครับผม อืม สายเปรี้ยวนี่ต้องถูกใจมากเลย ซึ่งบอลอ่ะชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้ว กินแล้วแบบ fresh สดชื่นมาก ความพิเศษของเขานะก็คือมีสอง texture ด้วยกัน ก็คือน้ำกับแบบเหมือนเป็นเกล็ดหิมะด้วยตรงเนี้ย อืม อุ๊ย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 หล่น อืม เป็นไง มันจะเป็น feel ที่แตกต่าง เป็นเกล็ดหิมะอ่ะ อ๋อ เห็นพี่เกดบอกว่ามันมีองุ่นญี่ปุ่นด้วยอ่ะ เออ อืม แล้วก็มีเนื้อเลมอนถ้าเดาไม่ผิด อืม หอม หอมมาก อร่อยบอลชอบเมนูนี้ เราไปต่อกันที่ butter เดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูข้างในมันน่าจะเยิ้มมากๆ แบบมีเนยข้างล่าง อุ้ย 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 โอ้โห นี่ โอ้โห อืม โอเคอ่ะ พี่เกดบอกว่าพี่เกดชอบตัวนี้มากกว่า ซึ่งบอลเห็นด้วย มันหอมเนยแล้วชุ่มเนยมากกว่าจริงๆ แล้วมันแบบ เนยเต็มคำอ่ะ อืม แบบกินเข้าไปอืมเนยอย่างเงี้ยเลย อืม แต่บอลว่า toast พวกนี้กินไปเรื่อยๆ มันเลี่ยน มันต้องตัดด้วยน้ำ เมนูต่อไปเมนูน้ำ Raspberry Blooming Soda ความพิเศษคือเขามีน้ำเลมอนให้แบบเป็นลูกเล่นเพิ่มด้วย สามารถที่จะเทเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีครับทุกคนมา อืม สวย นี่ เป็นสีออกแบบชมพูบานเย็นและม่วงผสมกันนะครับผม ไม่กินและสวย
เฮ้ยเราอะเราอะ
ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ เขาแนะนำให้คนด้วยนะครับ หวานหวานเปรี้ยวๆซ่าๆอืมสดชื่นเหมือนกันอันนี้แต่ถ้าถามความชอบส่วนตัว คนคนแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วบอลชอบตัวนี้มากกว่า
เลมอน
ใช่ กินแล้วแบบสดชื่นอ่ะจากวันแย่ๆกลายเป็นวันดีๆเลย
อืม
อันนี้เป็น French toast strawberry cheese mousse นะครับผม นี่กับนี่โคตรน่ารักเลยอันเนี้ยนมกล้วยร้านนี้คือนมเกาลัดดูดิแพคเกจจิ้งคือแบบ น่ารักอะเห็นแล้วนึกถึงอะไรอะ
ขวดนมเด็ก
เออ เขาบอกว่าให้เขย่าก่อน เปิดละ น่ารักมากเลย หอมอะ รสชาติมันจะแตกต่างกับนมกล้วยเกาหลีที่เป็นกล่องเอออันนั้นบอลว่ามันจะให้ความหวานมากกว่าอันนี้มันไม่หวานเท่าแล้วก็หอมหอมกล้วยอืมอร่อยเลยอ่ะ นุ่มละมุนลิ้นมากๆซึ่งสตรอเบอรี่มูสชีสของเขาอะทำออกมาได้ดีมากอะอร่อยมากแบบไม่ได้หวานเกินไปได้ความหวานจากซอสสตรอเบอรี่ตรงนี้กับสตรอเบอรี่เนี่ยมันก็ให้ความเปรี้ยวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันดีมากเลยจริงๆกินเยอะๆอย่างที่บอกพวก toast เนี่ยกินแล้วเลี่ยนอืมต้องตัดด้วยน้ำตัวนี้เป็นนมเกาลัดครับ ชอบมากเลยอะขวดอะขอกลับบ้าน
เออขอขอกลับบ้าน
เนอะน่ารักมากอืม
ชอบอ่ะ
อืมหอมเกาลัดมันจะออกกลิ่นไม่ไหม้เนอะอืมนิดนึง อืม ตัวนี้มี texture ครับทุกคนมันจะออกเนื้อหยาบๆนิดนึงอ่ะอืมมันจะไม่ได้แบบลื่นเหมือนนมกล้วยขนาดนั้นอืม ขนมปังนึ่งมาแล้วครับเรามีเกาลัดกับข้าวโพดแฮมฮะเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนดีกว่าวันอยากกินอันนี้มาก ไส้มันดูแบบทะลักแน่ๆ ขนมปังนุ่มแล้วแบบแฮมกับข้าวโพดมันเข้ากันอยู่แล้วอะ จิ้มกับเนยบ้าง เนยอร่อยมากขนมปังคู่เนยคือดีเลย ไส้อร่อยมากควักไส้แล้วเนี่ยตอนนี้ บางนึ่งต้องกินกับอะไรร้อนๆครับนี่มอคค่าแอลมอนด์ร้อนอืม โอ้ยโอป้า กินคู่กับตัวเกาลัดบอลว่า work มาก เดี๋ยวลองดูมา โอ้ยจับแล้วรู้เลยอ่ะ เกาลัดข้างในคือเยอะมากแน่ๆอ่ะ
ใช่
ดูนะ โอ้โห มาเป็นชิ้นเลยทุกคน ว้าว เกาลัดล้น กินคู่กับนมเกาลัดหรือว่ากาแฟ work มาก มันจะเป็นคนละ feel กับตัวแฮมข้าวโพดเนอะ
อ่า
อันนี้มันจะออกแบบของหวานนิดนึง ส่วนอันนั้นมันจะแบบออกของคาว อืม ซึ่ง base ขนมปังตัวเดียวกัน ส่วนตัวบอลชอบตัวนี้มากกว่า
ชอบตัวไหน
ที่เป็นแฮมข้าวโพด
แฮมข้าวโพดเหรอ
ใช่ เพราะเกาลัดมันแบบ ก็คือขนมปังแล้วก็เอามาใส่เกาลัด อืม แต่ตัวแฮมข้าวโพดคือดีมาก
อืม
คือบอลจะบอกว่ามันดีมาก เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าตอบโจทย์สายขนม คือบอลอ่ะชอบกินขนมอยู่แล้วอย่างที่บอกไป แต่ว่าข้อดีคือมันไม่หวาน มันแบบเรียกว่ารสชาติกลางๆ ทุกคนกินได้กินได้ทุกเพศทุกวัย แล้วแบบสายคาเฟ่อะชอบแน่ๆร้านแบบเนี้ยนึกออกว่าถ่ายรูปแล้วมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขนมอร่อย น้ำอร่อย กาแฟอร่อยดีหมดเลยอ่ะสำหรับใครนะที่สนใจอยากมานะครับผมก็มาได้เลยง่ายๆ อยู่ที่ siamsoi สามครับผมร้าน Miltoasthouse ครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนละฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วย กดสั่นกระดิ่งด้วย